ภาพยนตร์และการเมืองถือว่าเป็นของคู่กันที่สะท้อนภาพจำและค่านิยมต่างๆระหว่างกันไปมาได้โดยตลอดเพราะว่ากันว่าเราจะสามารถเข้าใจแนวคิดทางการเมืองของผู้กำกับหรือผู้สร้างผ่านผลงานของภาพยนตร์หรือซีรีส์ในทุกๆเรื่องได้ไม่ว่างานชิ้นนั้นจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามเนื่องจากคนเรามักจะตีแผ่ความคิดของตัวเองลงไปในทุกงานอยู่เสมอๆและความคิดเหล่านั้นก็ล้วนสะท้อนได้ว่าคนนั้นมีความเชื่อทางการเมืองแบบไหนและยิ่งหากผลงานเรื่องนั้นๆมีการใช้นักการเมืองมาเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมาในรูปแบบของการเสียดสีความชั่วร้ายและความเละเทะในการทำงานแล้วล่ะก็เราก็แทบจะสามารถเข้าใจได้เลยว่าผู้กำกับอยากจะสื่ออะไรไปถึงการเมืองที่พวกเขาต้องการนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูตัวละครนักการเมืองแย่ๆในภาพยนตร์ว่าจะมีตัวละครไหนที่เคยก่อวีรกรรมสุดปวดหัวเอาไว้บ้างและพวกเขาจะสะท้อนไปถึงสังคมได้แบบชัดเจนแค่ไหนโดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ
We are two months away from enriching weapons grade uranium.
บ๊อบโรเบิร์ตส์จากบ๊อบโรเบิร์ตส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บ๊อบโรเบิร์ตส์คือ mockumentary หรือสารคดีปลอมที่ล้อเลียนเสียดสีสังคมอเมริกันซึ่งเขียนบทกำกับและนำแสดงโดยทิมโรบินส์ที่ตีแผ่ช่วงชีวิตของบ๊อบโรเบิร์ตส์นักการเมืองฝ่ายขวาแบบอนุรักษ์นิยมจัดและเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งวุฒิสภาสหรัฐที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่นานซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เสียดสีและตีแผ่ชีวิตของนักการเมืองที่อาจจะมีการพาดพิงไปถึงเรื่องราวในชีวิตจริงได้อย่างน่าสนใจแถมยังมีการแสดงถึงความล้าหลังของคนฝ่ายขวาจัดผ่านตัวละครหลักของเรื่องอย่างบ๊อบโรเบิร์ตส์อดีตนักร้องลูกทุ่งสายอนุรักษ์นิยมจากพรรครีพับลิกันที่ภายนอกแล้วดูเป็นคนดีและมีประโยชน์ต่อสังคมเวลาทำงานแต่แท้จริงแล้วความซื่อตรงของเขาก็ล้วนนำมาแต่ปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่ทันสมัยและไม่สามารถพาประเทศชาติพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างที่ควรไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาของคนที่มาประท้วงเกี่ยวกับสวัสดิการและการล้อเลียนปัญหาของพวกเสรีนิยมโดยตลอดทั้งเรื่องนั้นเราจะได้ชมการหาเสียงของบ๊อบโรเบิร์ตที่เขานั้นเดินทางข้ามรัฐและร้องเพลงเกี่ยวกับการดูถูกผู้ใช้ยาเสพติดคนเกียจคร้านไม่ยอมทำงานและชัยชนะของค่านิยมการตัดสินใจของครอบครัวอเมริกันแบบดั้งเดิมออกมาแบบผิดๆซึ่งเพลงคำพูดและกิริยาท่าทางของทีมหาเสียงก็จะเต็มไปด้วยการยกยอปอปั้นคนชั้นสูงและยังมีการเสียดสีเชื้อชาติรวมไปถึงการเหยียดเพศที่ถือว่าล้าสมัยมากๆอีกด้วยทำให้เมื่อมองย้อนกลับไปดูโปสเตอร์ที่เป็นรูปตัวละครเอกกำลังห่มตัวเองด้วยธงอเมริกันแถมยังมีข้อความอย่าง Vote first ask question later ที่แสดงให้เห็นชัดๆเลยว่าพรรคการเมืองดังกล่าวต้องการที่จะขอเสียงของประชาชนมาก่อนแล้วค่อยใช้เสียงนั้นไปทำตามใจตัวเองโดยไม่แคร์เสียงของประชาชนเลยมันดูเป็นการโจมตีพรรคฝ่ายขวาของอเมริกาได้ดีมากๆแถมตัวละครบ๊อบโรเบิร์ตส์ก็ยังเป็นภาพสะท้อนของนักการเมืองอเมริกันยุคเก่าที่ยังคงไม่ทันโลกและปิดรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบชัดเจนสุดๆอีกด้วยซึ่งผู้ชมอย่างเราก็คงต้องยอมรับกันจริงๆว่าพรรคและนักการเมืองที่มีแนวคิดแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และมักจะมีโผล่ขึ้นมาในสังคมอยู่เสมอแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
I didn't ramble, I didn't roam, no siree, no box cars or park benches, no panhandling for me.
อดีนอยไฮเคิลจาก The Great Dictator ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ The Great Dictator เป็นภาพยนตร์ตลกเสียดสีการเมืองอเมริกันต่อต้านสงคราม ที่เขียนบท กำกับ อำนวยการสร้าง ดำเนินเรื่อง และนำแสดงโดยชาลีแชปลิน เพื่อหวังที่จะล้อเลียนอดอล์ฟฮิตเลอร์ ที่กำลังกรีธากองทัพและพรรคนาซีของเยอรมัน เพื่อเข้าไปเปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สองในยุโรป ก่อนจะกลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ที่เปลี่ยนแปลงระบบสังคมของมนุษย์ไปตลอดกาล โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะถือว่าเป็นงานที่มีบทสนทนา และมีเสียงพูดเรื่องแรกของชาลีแชปลิน โดยเราจะได้ยินเสียงเขาพูดหลากหลายรูปแบบ ทั้งการเลียนแบบการพูดของฮิตเลอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม ผ่านวิธีการพูดเป็นภาษาเยอรมัน ผสมกับภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่อย่างใด เพราะภาษาท่าทาง ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาที่ดีกว่าคำพูดอยู่แล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าการล้อเลียนฮิตเลอร์ออกมา ก็ทำให้เนื้อหาส่วนใหญ่เต็มไปด้วยการนำเสนอเรื่องราวแย่ๆของผู้นำเผด็จการคนดังกล่าว ที่ทำให้เกิดผลเสียมากมายไปยังการเมืองภายในประเทศ และวิกฤตการณ์ทางสงครามในหลายๆประเทศทั่วโลก รวมไปถึงการตัดสินใจหลายๆอย่างของนักการเมือง ก็ค่อนข้างจะมาจากความพอใจส่วนตัวมากกว่าความต้องการของประชาชน และแม้ว่ามันจะถูกนำเสนอออกมาในแง่มุมของความตลกโปกฮาผสมกับความตลกร้ายมากแค่ไหน แต่สารที่ภาพยนตร์นำเสนอออกมานั้น ก็ไม่ได้นำเสนอแต่แง่มุมเหล่านั้นเพียงอย่างเดียว เพราะนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ชาลีแชปลินอยากจะใช้โอกาสส่งสารไปถึงผู้ชมทั่วโลกว่าตัวเขานั้นเกลียดชังสงครามและความรุนแรงมากแค่ไหน นั่นจึงทำให้สุนทรพจน์หลายๆส่วนของเขาในภาพยนตร์ซาบซึ้งกินใจผู้ชมทั่วโลกไปเป็นอย่างมาก และทำให้บทบาทนักการเมืองสุดโฉดของฮิตเลอร์ดูโง่เขลาเบาปัญญาไปเลย หากเทียบกับสิ่งที่นักแสดงคนนี้คิดออกมาได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวก็ยังคงถูกแบนในหลายๆประเทศอยู่ดี เนื่องจากมีเนื้อหาโจมตีนักการเมืองเผด็จการที่มาจากการปฏิวัติของทหารอยู่ค่อนข้างมาก และมีเนื้อหาที่เสียดสีการเมืองได้รุนแรงพอสมควรเลย
Ballone. Ballone was ein Stritzen mit Elten Vergnügen.
ประธานาธิบดีเกรกสติลสันจาก The Dead Zone ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม The Dead Zone คือภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายของสตีเฟนคิงและเล่าเรื่องราวของจอห์นนี่สมิธชายหนุ่มผู้กำลังมีความสุขจากการสมหวังในความรัก แต่แล้วเขาก็กลับประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนต้องนอนโคม่าอยู่หลายปี และเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขาก็ดันพบว่าตัวเองมีพลังที่จะสามารถรู้ถึงอดีตและอนาคตได้ เมื่อเขาสัมผัสกับคนหรือสิ่งของต่างๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป และแน่นอนว่าพลังดังกล่าวก็ได้นำพามาซึ่งปัญหาที่ทำให้ชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตรายด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่อันตรายไม่แพ้กับพลังพิเศษเลยก็คือวายร้ายของเรื่อง อย่างประธานาธิบดีเกรกสติลสันของมาร์ตินชีนที่ถือว่าเป็นหนึ่งในวายร้ายที่อันตรายติดอันดับในนิยายของสตีเฟนคิงเพราะตัวละครนี้คือคนที่ก้ำกึ่งอยู่กับความบ้าและอาการทางจิตจนทำให้เราไม่สามารถคาดเดาการกระทำของเขาได้เลยแม้แต่นิดโดยแต่เดิมนั้นจะไม่มีการเล่าออกมาในนวนิยายและภาพยนตร์ว่าชายคนนี้มีภูมิหลังในวัยเด็กยังไงแต่จะมีข้อมูลเปิดเผยออกมาแค่ว่าสติลสันเคยเป็นพนักงานขายพระคัมภีร์ตามบ้านในวัยหนุ่มก่อนที่จะมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่เขา พลาดท่าถูกสุนัขตัวหนึ่งเข้ามาทำร้ายตอนทำงาน ส่งผลให้เขาตัดสินใจทำร้ายมันคืน และมันก็กลับสร้างความพอใจให้กับตัวสติลสันเป็นอย่างมาก จนเขาได้รู้ตัวเองว่าการใช้ความรุนแรง คือทางออกที่เขาชื่นชอบมากที่สุด แต่หลังจากนั้นหลายปีต่อมา เมื่อสติลสันเข้ามาเป็นนักการเมือง และลงสมัครรับเลือกตั้งในสภาคองเกรส โดยมีเป้าหมายว่าวันหนึ่ง จะได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เขาก็ได้ฉายแววความอันตรายออกมาทันที ทางการแบล็กเมลบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เพื่อบิดเบือนข่าวสาร แถมในตอนที่ตัวเอกของเรื่องอย่างจอห์นนี่ได้จับมือกับสติลสันเป็นครั้งแรก เขาก็ดันได้เห็นนิมิตว่าถ้าสติลสันได้ตำแหน่งจริงๆ สติลสันจะเปิดสงครามนิวเคลียร์และพาอเมริกาเข้าสู่สงครามทันที แค่นั้นยังไม่พอในจังหวะที่จอห์นนี่ตัดสินใจลอบสังหารสติลสัน ตัวสติลสันก็ยังโชว์นิสัยขี้ขลาด อย่างการใช้เด็กทารกเป็นเกราะป้องกันมนุษย์อีกด้วย ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นหนึ่งในวีรกรรมโฉชั่วของนักการเมืองคนนี้ที่ปรากฏออกมาเท่านั้น เพราะถ้าใครที่เคยชมภาพยนตร์มาแล้วก็คงจะรู้ดีแน่นอนว่าชายคนนี้คือต้นแบบของนักการเมืองที่เลวแบบหมดจดของจริงคนหนึ่ง ประธานาธิบดีเจมส์เดลจาก Mars Attacks ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Mars Attacks คือภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของวันเอเลี่ยนบุกโลก ให้ออกมาในโทนที่ดูกึ่งสนุกสนานแต่ตลกร้าย เพราะมันจะพูดถึงการรุกรานของเอเลี่ยนจากดาวอังคาร ที่มีหัวโตเป็นพิเศษ แถมยังฉลาดล้ำและไฮเทคมากๆ ชนิดที่ว่ามนุษย์โลกและประธานาธิบดีจากฝั่งอเมริกา ที่เปรียบเสมือนประเทศใหญ่ของโลกที่เอเลี่ยนจะตัดสินใจเดินทางลงไปก่อนต้องปวดหัวกันเลยทีเดียว ซึ่งความน่าสนใจของภาพยนตร์แนวๆนี้ก็คงจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาและการตัดสินใจของรัฐบาล รวมไปถึงนักการเมืองที่ปรากฏตัวออกมาเพราะพวกเขาเปรียบเสมือนเป็นด่านหน้าที่ต้องคอยรับปัญหาก่อนประชาชนเสมอมาอยู่แล้ว แต่หนึ่งในตัวละครหลักของภาพยนตร์อย่างประธานาธิบดีเจมส์เดลที่นำแสดงโดยแจ็คนิโคลสันก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของนักการเมืองยอดแย่อีกคนที่ผู้ชมจะไม่มีวันลืมลงไปอย่างแน่นอน เพราะเขาคือภาพสะท้อนของนักการเมืองที่ไม่ฉลาดแถมยังโง่เขลาเบาปัญญาอีกต่างหากเนื่องจากเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทางการทูตและหาทางพิจารณาทางออกแบบสันติได้เลยในภาพยนตร์ การแก้ไขปัญหาที่มาจากความขาดขาดเกินเกินของเขาจึงส่งผลให้มีคนตายในภาพยนตร์เป็นจำนวนมาก รวมไปถึงครอบครัวของเขาเองด้วยทำให้ตัวละครนี้สามารถถูกยกมาเป็นภาพแทนของผู้นำที่ไม่ฉลาดแต่แสวงหาอำนาจที่อยากจะบริหารประเทศได้แบบชัดเจนมากๆ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็ล้วนเกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกและมันก็มักจะส่งผลเสียออกมาอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากผู้รับเคราะห์ส่วนใหญ่มักจะเป็นประชาชนตาดำๆที่ไม่มีทางเลือกในสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตายเลยแม้แต่นิดนี่จึงถือว่าเป็นเคสตัวละครบทเรียนที่ตีแผ่ไปถึงชีวิตจริงได้ดีเลยทีเดียว ประธานาธิบดีดเวนอลิซอนโด เมาเทนดิวคามาโช จาก Idiocracy ปี สองพันหก Idiocracy คือภาพยนตร์สุดฮาซึ่งเล่าเรื่องราวของนายทหารโง่สุดขี้เกียจอย่างโจ ที่วันๆไม่ทำอะไร และเอาแต่จมอยู่กับงานดูแลเอกสาร กระทั่งในวันหนึ่งโจ ก็ได้ถูกขอให้เข้าไปทดลองหลับแช่แข็งในแคปซูล แต่มันก็ดันเกิดข้อผิดพลาดที่ทำให้เขาได้หลับยาวไปถึง ห้าร้อย ปี และตื่นขึ้นมาอีกทีในปีคศ สองพันห้าร้อยห้า ที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนั้น ดันวิวัฒนาการถอยหลัง จนกลายเป็นคนที่มี ไอ คิว และ อี คิว ต่ำ หรือเรียกง่ายๆก็คือบนโลกไม่หลงเหลือมนุษย์ที่ฉลาด หรือมีความรู้ในระดับปกติอีกต่อไป และโลกก็ได้ถูกปกครองโดยคนโง่ที่แพร่พันธุ์มีครอบครัวต่อเนื่องกันแบบไม่เกรงใจใคร แต่สิ่งที่ตัวภาพยนตร์สามารถสะท้อนภาพของสังคมออกมาได้เป็นอย่างดี นอกเหนือจากมุกฮาๆหลายๆอย่างในเรื่องแล้ว ก็คงจะเป็นการสะท้อนระบอบการปกครองของมนุษย์ในยุคสมัยดังกล่าวออกมาได้อย่างตลก และมีข้อคิดค่อนข้างมาก ผ่านตัวละครประธานาธิบดีคามาโช ของตัวละครเทอร์รี่ครูซที่เป็นประธานาธิบดีของอเมริกาในภาพยนตร์ ซึ่งแต่เดิมนั้นเขาเคยเป็นอดีตนักมวยปล้ำอาชีพ และพระเอกภาพยนตร์ สิบแปด บวกมาก่อน โดยเนื้อหาจะนำเสนอภาพลักษณ์ความตกต่ำครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์อเมริกา ผ่านการปกครองของประธานาธิบดีคนนี้ออกมาได้อย่างตลกโปกฮามากๆ ทั้งนิสัยความโง่เขลาของเขาที่ทำให้เขานั้นมักจะพูดจาหยาบคายเพี้ยนๆและโกหกไปเรื่อยอยู่เสมอ แถมยังปราศัยด้วยการยิงปืนกลให้ประชาชนสนใจอีกด้วย อีกทั้งนโยบายของเขาก็ยังล้วนเต็มไปด้วยเรื่องแปลกๆ ทั้งการที่พืชผลในประเทศไม่เติบโต เพราะว่าพวกมันถูกรดน้ำด้วยเครื่องดื่มเกลือแร่แทนน้ำ ตามความเข้าใจผิดของยุคสมัย ว่าน้ำเกลือแร่น่าจะมีวิตามินมากกว่า แถมประธานาธิบดีคนนี้ก็ยังเป็นพวกหัวแข็งที่เชื่อในหลักการของตัวเองมากๆ โดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นโง่แค่ไหน จนเกือบที่จะสั่งลงโทษโจที่เสนอให้เขาใช้น้ำธรรมดาไปรดที่พืชมาแล้ว และแม้ว่าตัวละครดังกล่าวจะถูกนำเสนอออกมาในภาพลักษณ์ที่ตลกโปกฮาน่าเอ็นดู แต่เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือ character ที่ถูกสร้างมาเพื่อสะท้อนว่าหากมนุษย์เราไม่ดูแลรักษากติกาทางการเมืองและสังคมให้ดี สักวันหนึ่งเราก็อาจจะถูกปกครองด้วยผู้นำโง่ๆที่ตัดสินใจพลาดได้อยู่เสมอ และมันก็คงจะแย่กว่านั้นมากๆ หากผู้นำคนนั้นก็ดันไม่รู้ว่าตัวเอง โง่จนนำความวุ่นวายมาให้ประเทศชาติได้แบบไม่รู้จบเหมือนในภาพยนตร์เรื่องนี้
That's what I thought.
วุฒิสมาชิกบ๊อบรอมสันจาก The American President ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า The American President คือภาพยนตร์สะท้อนสังคมทางการเมือง ที่เล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา นามว่าแอนดรูว์เชพเพิร์ดที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทางเกมการเมือง ไปจนถึงปัญหาเรื่องความรัก ที่ทำให้เขาไม่สามารถหาใครมาเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งได้แบบจริงจังสักที ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวภาพยนตร์ก็จะมีเนื้อหาหลักมุ่งเน้นไปที่การเล่นเกมการเมือง และช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของรัฐบาล ที่ถือว่าเป็นปัญหาน่าปวดหัวของนักการเมืองหลายๆคน แถมสิ่งที่ขาดหายไปไม่ได้เลย ก็คงจะเป็นภาพสะท้อนของตัวละครนักการเมืองแย่ๆที่ถูกนำเสนอออกมา ผ่านตัวละครบ๊อบรอมสันที่นำแสดงโดยริชาร์ดเดรฟัสเพราะเขาคือนักการเมืองที่มักจะใช้เทคนิคการเล่นเกมและสร้างความปั่นป่วนตลอดการทำงานในทำเนียบขาวออกมาแบบชัดเจนมากๆเขานั้นถือว่าเป็นวุฒิสมาชิกผู้มีอุดมคติที่น่ารังเกียจและยังมักก่อเรื่องด้วยการพยายามทำให้ทั้งรัฐบาลมีปัญหาด้วยการใส่ร้ายแฟนสาวของประธานาธิบดีแบบไม่มีเหตุผลซึ่งนี่ถือว่าเป็นคุณสมบัติของนักการเมืองที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานหรือประชาชนเลยแม้แต่นิดและทำแผนการของตัวเองไปเรื่อยๆเพียงเพราะความพอใจของตัวเองเท่านั้นซึ่งก็ว่ากันว่าตัวละครนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อล้อเลียนนักการเมืองในชีวิตจริงอย่างโดนัลด์ รัมสเฟลด์ซึ่งเป็นนักการเมืองและนักธุรกิจชาวอเมริกันที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาคนที่ สิบสาม ภายใต้ประธานาธิบดีเจอรัลด์ ฟอร์ดและคนที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชซึ่งถือว่าเป็นรัฐบาลที่ค่อนข้างจะมีปัญหาหลายๆอย่างในการทำงานและเป็นรัฐบาลชุดที่มีชื่อเสียงในแง่ลบซะส่วนมากในประวัติศาสตร์ของอเมริกาโดยนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อ้างอิงมาจากนักการเมืองตัวจริงและถูกออกแบบมาได้เรียบง่ายแต่เห็นถึงปัญหาแบบสามัญชนที่ประชาชนคนไหนก็คงจะไม่ชอบได้แบบเห็นภาพได้ชัดมากๆ
My name is Bob Rumson, and I'm running for president.
ประธานาธิบดีสโนว์จาก The Hunger Games Catching Fire ปี สองพันสิบสาม สำหรับ The Hunger Games หลายๆคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าภาพยนตร์ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวทางการเมืองที่เข้มข้นและมีการพูดถึงระบบการปฏิวัติและการปลดแอกของประชาชนในระดับที่น่าสนใจเลยทีเดียวแถมตัวเนื้อเรื่องก็ยังมีตัวละครนักการเมืองอย่างประธานาธิบดีสโนว์ที่รับบทโดยโดนัลด์ ซัตเทอร์แลนด์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีเผด็จการของพาแนมรัฐนิวเคลียร์อธิปไตยที่เป็นสาธารณรัฐตามรัฐธรรมนูญในภาพยนตร์และก็แน่นอนว่าตั้งแต่ที่ผู้ชมได้มีโอกาสเห็นเขาปรากฏตัวออกมาในเรื่องทุกคนก็คงจะสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายในคราบนักการเมืองของชายคนนี้ได้เป็นอย่างดีผ่านอากัปกิริยาและแววตาที่มุ่งมั่นในการบั่นทอนทำลายสังคมลงไปสุดๆผ่านการใช้ภาพลวงตาของความหวังหรืออิสรภาพมาหลอกลวงประชาชนจนหมดหวังซึ่งในฐานะประธานาธิบดีสโนว์ก็ได้ครอบครองอำนาจทั้งหมดและได้พิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้นำเผด็จการที่โหดร้ายแถมยังบิดเบือนข้อเท็จจริงที่ประชาชนควรจะรู้ไปค่อนข้างมากส่วนวีรกรรมการใช้อำนาจของเขาก็ล้วนมีแต่เรื่องเลวร้ายแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการสังหารคนที่มีความคิดเห็นต่างซึ่งออกมาเคลื่อนไหวและทำให้ตัวเขากับรัฐบาลดูแย่อย่างการสังหารครอบครัวของตัวละครที่ผู้ชมรักอย่างเฮมิช อเบอร์นาตีเพียงเพราะตัวละครนี้ทำให้เขาไม่พอใจอีกทั้งยังมีการเปิดเผยออกมาอีกด้วยว่าสโนว์ค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้ระแวงและวางแผนไกลพอสมควรเลยเนื่องจากครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยคิดที่จะวางยาพิษให้กับพันธมิตรของตัวเองเพราะมองขาดแล้วว่าในอนาคตนั้นอาจจะกลายมาเป็นศัตรูกันในสักวันแต่เขาก็พลาดท่าจำใจต้องดื่มยาพิษไปด้วยเพื่อความเนียนซึ่งแม้ว่าจะมีการดื่มยาถอนพิษในภายหลังแต่ว่ามันก็ทำให้ตัวละครนี้มีบาดแผลเน่าเหม็นในปากไปตลอดกาลส่งผลให้เขาต้องสวมดอกกุหลาบที่ดัดแปลงพันธุกรรมเอาไว้บนเสื้อผ้าอยู่เสมอเพื่อปกปิดกลิ่นของเลือดที่อยู่ในลมหายใจของเขา และนี่ก็เป็นเพียงวีรกรรมรวมไปถึงเรื่องแย่ๆเล็กน้อยเกี่ยวกับการปกครองของเขาเพียงเท่านั้น เพราะในมหากาพย์ของ The Hunger Games การใช้อำนาจเผด็จการของตัวละครดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขาก้าวขึ้นไปเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งตลอดกาลตราบจนวาระสุดท้ายของเขาในภาพยนตร์ และมันก็คงจะไม่มีตัวละครผู้นำตัวร้าย หรือนักการเมืองคนไหนในเรื่องที่เลวร้ายไปมากกว่านี้อีกแล้ว
For you, Miss Everdeen.
วุฒิสมาชิกพาลพาทีนจาก Star Wars Episode วัน The Phantom Menace ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หากจะบอกว่าไตรภาค Star Wars ต้นฉบับจากยุค เจ็ดสิบ คือภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาการผจญภัยเป็นหลัก ส่วนฉบับจากยุค สองพัน คือภาพยนตร์ที่สอดแทรกไปด้วยประเด็นทางการเมืองเป็นส่วนสำคัญ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรมากนัก เนื่องจากเนื้อหาในช่วง prequel เรื่องราวส่วนใหญ่จะยังคงอยู่ในช่วงที่สาธารณรัฐยังคงสงบสุขอยู่ และในยุคสมัยนั้นก็จะยังคงมีสภาเจไดที่แข็งแกร่ง คอยปกป้องประชาชนร่วมกับกองทัพที่ยังถือว่าอยู่ในช่วงยิ่งใหญ่อยู่ด้วย เนื้อหาในภาพยนตร์ภาคแรกของไตรภาค prequel อย่าง The Phantom Menace จึงมักจะมีการเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นทางการเมือง ผ่านมุมมองของสองเจไดอย่างควายกอนจีน และพาดาวันฝึกหัดอย่างโอบิวันเคโนบีที่ต้องเข้ามาปกป้องเจ้าหญิงเพชรเม่อมิดาลาจากภัยคุกคามของเหล่าซิธที่จู่ๆก็ปรากฏตัวออกมาในรอบหลายปีแบบไม่น่าเชื่อ ซึ่งในภาพยนตร์ภาคนี้เราจะได้เห็นการปรากฏตัวของวุฒิสมาชิกพาลพาทีนผ่านการรับบทของนักแสดงคนเดิมอย่างเอียนแม็กเดียเมตในช่วงสมัยที่ตัวละครนี้ยังไม่ได้เผยตัวจริงออกมา ว่าเขานั้นคือดาร์ธซีเดียสตัวละครผู้ปกครองฝ่ายซิธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงไตรภาคสี่คัวและแม้ว่าผู้ชมนั้นจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าตัวละครนี้อันตรายแค่ไหน แต่คราวนี้เราก็จะได้เห็นเขาในแง่มุมของนักการเมืองสุดเลวร้ายปรากฏออกมาบ้าง เพราะตัวละครนี้จะไม่ได้มีดีแค่การบงการดาร์ธเวเดอร์และใช้พลังไฟฟ้าต่อสู้กับลุคสกายวอล์กเกอร์แบบที่ภาพยนตร์ไตรภาคก่อนเคยเผยออกมาแล้วแน่นอน โดยวุฒิสมาชิกพาลพาทีนก็ค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติของนักการเมืองที่เล่นเกมและวางแผนเก่งในระดับที่สูงมากๆ ในสมัยที่เขายังคงเป็นวุฒิสมาชิกแห่งนาบู สมุหนายกคนสุดท้ายของสาธารณรัฐกาแล็กติก ตัวละครนี้ก็เริ่มที่จะวางแผนเล็กๆ อย่างการค่อยๆแทรกแซงสภาสูง เพื่อที่จะพาตัวเองไปถึงเป้าหมายใหญ่ อย่างการพลิกให้ซิธกลับมามีอำนาจอีกครั้งในจักรวาล และยึดครองอำนาจทั้งหมดไปเป็นของตัวเอง วิธีการของเขานั้นมีทั้งการหลอกใช้คน และเป่าหูให้เหยื่อเดินตามหมากของตัวเองไปเรื่อยๆ รวมไปถึงวางแผนให้ตัวเองโดนจับ เพื่อที่จะได้ล่อให้ลูกศิษย์คนเก่าของตัวเองอย่างคาวดูกู ที่เคยเป็นเจไดมาก่อน ถูกเป้าหมายคนใหม่ของตัวเองอย่างอนาคินสกายวอล์กเกอร์เข้ามาสังหารจนตาย ก่อนจะค่อยๆ กล่อมให้อนาคิน กลายมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองของตัวเองในการวางแผนครั้งใหญ่ อย่างคำสั่ง Order หกสิบหก เพื่อสังหารเจไดในสภาสูงจนเสียชีวิตไปหลายคน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติทางการเมืองที่อุกอาจมากๆ คล้ายๆกับการรัฐประหารเข้ามายึดอำนาจโดยไม่มีความชอบธรรม ก่อนที่ท้ายสุดแล้ว วุฒิสมาชิกพาลพาทีนจะแต่งตั้งตัวเองให้มีอำนาจใหญ่ และมีส่วนในการสร้างตัวร้ายที่อันตรายที่สุดในโลก Star Wars อย่างดาร์ธเวเดอร์ออกมา ตัวละครดังกล่าวจึงถือว่าเป็นนักการเมืองที่เลว โฉด แต่ฉลาดแบบครบเครื่องมากๆคนหนึ่ง ซึ่งหากในชีวิตจริงมีคนแบบนี้ปรากฏออกมา มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีต่อระบบการปกครองของประเทศใดประเทศหนึ่งแน่นอน
Good, Anakin, good. Kill him.
อลาดีน จาก The Dictator ปี สองพันสิบสอง แน่นอนว่าสำหรับภาพยนตร์สายคอมเมดี้ The Dictator ในมุมมองของผู้ชมส่วนใหญ่ ผลงานเรื่องนี้ก็อาจจะถูกมองเป็นภาพยนตร์ตลกไร้สาระ ที่มีความบ้าๆบอๆแต่ดันมีข้อคิดปรากฏออกมา ตามสไตล์ของผู้กำกับและนักแสดงอยู่แล้ว กับเรื่องราวสุดฮาของผู้นำอย่างอลาดีน ที่ปกครองประเทศเล็กๆอย่างวาดิยา ซึ่งตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ และแม้ว่านี่จะเป็นประเทศที่ดูเหมือนจะแร้นแค้นมากแค่ไหน แต่ผู้นำอย่างอลาดีนก็กลับร่ำรวยเป็นอย่างมาก และใช้สินทรัพย์ของตัวเองผลาญไปกับความสำราญไปวันๆ กระทั่งจู่ๆ ตัวเขาเองก็ได้พลาดท่า ถูกแผนสลับตัวเอาคนหน้าเหมือนมาปกครองแทน ในตอนที่เดินทางไปประชุมในอเมริกา ส่งผลให้อลาดีนต้องลดตัวเองมาเป็นประชาชนคนธรรมดา และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนซะบ้าง ซึ่งก็แน่นอนว่าต่อให้ภาพยนตร์จะสามารถสะท้อนแง่มุมผสานกับความตลกบ้าๆบอๆออกมาได้เป็นอย่างดี แถมยังมีบทสรุปที่น่าพึงพอใจ ในการสอนให้เรารู้ว่าคนที่หลงผิดไปแล้ว ก็สามารถกลับตัวมาเป็นคนดีได้ แต่หากย้อนกลับไปในช่วงต้นเรื่อง เราจะสามารถพบเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอลาดีนที่นำแสดงโดยซาซาบารอนโคเฮนก็นับว่าเป็นผู้นำที่อันตราย รวมไปถึงน่ากลัวมากๆในโลกของความเป็นจริง และมันก็คงจะไม่ตลกเลยแม้แต่นิด ถ้าเกิดว่ามีคนอย่างเขาปกครองประเทศสักประเทศอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของโลกใบนี้ เพราะตัวละครนี้คือสภาพของนักการเมืองที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการปกครองตามความพึงพอใจของตัวเองแบบไร้กฎเกณฑ์ โดยไม่มีสามัญสำนึกความผิดชอบชั่วดีเข้ามาเจือปนเลยแม้แต่นิด สรุปได้ง่ายๆเลยก็คือมนุษย์คนนี้ดีละเลยเพดานหรือขอบเขตในการตัดสินใจของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วีรกรรมของเขาแต่ละอย่างจึงเต็มไปด้วยเรื่องแย่ๆ ทั้งการหล่อหลอมความรุนแรงลงไปในจิตใจของประชาชนและทหาร ด้วยการฝึกให้กองทัพซักซ้อมแบบขาดสติ และมองประเทศมหาอำนาจเป็นศัตรูโดยไม่มีเหตุผล การตัดสินใจแก้ไขภาษาหรือกฎเกณฑ์ในสังคม ให้ดำเนินไปตามความสะดวกของตัวเอง นิสัยบ้ากามที่วันๆเอาแต่เสวยสุขอยู่ในรัง โดยไม่สนใจว่าจะใช้เงินไปเท่าไหร่ และสิ่งที่แย่ที่สุดอย่างการสั่งเก็บใครก็ได้ที่ตัวเขาไม่พอใจ แม้ว่ามันจะมีต้นเหตุมาจากปัญหาไร้สาระเพียงเล็กน้อยก็ตาม ส่วนในแง่มุมอื่นๆ อลาดีนก็ถือว่าเป็นผู้นำเผด็จการตัวพ่อ ที่นอกจากจะบังคับให้ประชาชนอยู่ในขอบเขตกฎเกณฑ์ของตัวเองแล้ว ตัวเขาก็ยังสั่งสมอาวุธและกองกำลังทหาร ชนิดที่พร้อมจะเปิดฉากกับประเทศไหนก็ได้ในโลก และจากข้อมูลทั้งหมดที่ถูกเล่ามา มันก็นับว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่ท้ายที่สุดแล้ว ในตอนจบของภาพยนตร์ ผู้นำคนนี้ก็ได้มีการพยายามเปลี่ยนตัวเองไปเป็นอีกคนหนึ่ง เพราะถ้าหากเขายังคงยึดถือแนวคิดและหลักการแบบเดิมต่อไป ก็คงจะต้องยอมรับเลยว่าประเทศเล็กๆอย่างวาดิยา ก็คงจะพบจุดจบในเวลาอันสั้นอย่างแน่นอน
At which he won fourteen gold medals.
อดัม ซัตเลอร์ จาก V for Vendetta ปี สองพันห้า V for Vendetta คือภาพยนตร์แนวดิสโทเปียที่ดัดแปลงมาจาก comic และเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตของสหราชอาณาจักร โดยเนื้อเรื่องนั้นจะถูกเล่าออกมาผ่านมุมมองของตัวละครอย่างอีวี่แฮมมอนด์ผู้ประกาศข่าวหญิงของโทรทัศน์รัฐบาลที่ได้รับความช่วยเหลือจากนักสู้ปริศนาอย่างวีในการเข้าไปเปิดโปงและเปลี่ยนแปลงระบอบรัฐบาลที่ถูกปกครองโดยระบอบฟาสซิสต์ของพรรค Norsefire ที่นักโทษการเมืองคนรักร่วมเพศและผู้คนที่สังคมไม่ต้องการจะถูกจับไปขังรวมอยู่ในค่ายกักกันตัวเอกทั้งสองจึงต้องหาทางปฏิวัติและทำลายระบบเดิมๆลงไปให้ได้ก่อนที่สังคมจะเต็มไปด้วยความโสมมมากกว่านี้ซึ่งจากเนื้อเรื่องที่ภาพยนตร์นำเสนอออกมามันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าภาพยนตร์จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการโจมตีระบบการปกครองและมีระบบการเมืองที่บิดเบี้ยวซึ่งสะท้อนออกมาจากความจริงของความล้มเหลวหลายๆครั้งในประวัติศาสตร์แบบเห็นได้ชัดเจนและก็แน่นอนว่าตัวร้ายหลักของภาพยนตร์ก็คงจะหนีไม่พ้นการใช้ภาพแทนของนักการเมืองชั่วที่หล่อหลอมมาจากแรงบันดาลใจของผู้นำเผด็จการในอดีตอย่างอดัม ซัตเลอร์ที่รับบทโดยจอห์นเฮิร์ตอย่างแน่นอนโดยอดัม ซัตเลอร์จะถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นหนึ่งในสองศัตรูตัวฉกาจร่วมกันกับตัวละครปีเตอร์ครีดีเขาจะถือว่าเป็นผู้นำของพรรค Norsefire Fascist เผด็จการของอังกฤษในยุคดิสโทเปียภาพลักษณ์และท่าทางของเขาจะอ้างอิงมาจากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เผด็จการนาซีในชีวิตจริงที่มีบทบาทเป็นอย่างมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองผ่านการตามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอย่างโหดเหี้ยมโดยคำว่าซัตเลอร์จะถูกดัดแปลงมาจากชื่อของตัวละครใน comic อย่างซูซานผสมกับคำว่าฮิตเลอร์เข้าไปอีกทั้งคำคำนี้ก็ยังเป็นคำที่ใช้เรียกพ่อค้าที่ทำการค้าขายกับกองทัพซึ่งเหมาะสมกับเผด็จการของกลุ่มอุตสาหกรรมการทหารอีกด้วยโดยในภาพยนตร์ซัตเลอร์จะถูกนำเสนอว่าเป็นชายที่มีความทะเยอทะยานชอบอำนาจและจะรู้สึกเกลียดมากๆหากต้องมาพบกับชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในอังกฤษซึ่งมันก็แสดงออกมาได้ชัดเจนว่าเขาเป็นคนเหยียดเชื้อชาติและเป็นพวกอนุรักษ์นิยมแบบสุดขั้วส่วนในเรื่องของการปกครองประเทศซัตเลอร์ก็จะแสดงภาพลักษณ์ของผู้นำเผด็จการออกมาได้เหมือนกับในโลกของความเป็นจริงทั้งการคิดเองเออเองไปว่าการใช้อำนาจควบคุมสังคมของตัวเองจะเป็นสิ่งที่ดีต่อประเทศโดยไม่คำนึงถึงความเป็นอยู่ของผู้อื่นการออกคำสั่งให้มีการลงโทษคนที่มีความเห็นต่างอย่างเช่นตอนที่เขาสั่งให้มีการจับกุมพิธีกรรายการทีวีโชว์ที่เอาเขาไปล้อเลียนอีกทั้งภาพลักษณ์ของเขาที่ปรากฏออกมาในสื่อก็ยังมีการคาดเดาเอาไว้ว่าซัตเลอร์อาจจะเป็นพวกติดยาอีกด้วยจากอาการตาเบิกโพลงไปมาแล้วรูม่านตาขยายบ่อยๆโดยนี่จะถือว่าเป็นอาการจากยาเสพติดเช่นยา อี แอล เอส ดี โคเคน ยาบ้า เคตามีน ซึ่งจะเป็นการอ้างอิงไปถึงตัวอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ที่ตัวเขาเองติดยาในช่วงใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเนื่องจากอาการเครียดอย่างหนักหลังจากได้รู้ว่าฝ่ายอักษะของตนกำลังจะแพ้ลงไปในสงครามแต่ถึงอย่างไรก็ตามความชื่นชอบในการใช้นิสัยแบบอำนาจบาตรใหญ่ของเขาก็คงจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาให้ประชาชนกลัวเท่านั้นเพราะในช่วงที่เขากำลังจะถูกจบชีวิตลงไปซัตเลอร์ก็ได้แสดงออกมาแบบชัดเจนว่าเขาเป็นพวกอ่อนแอ รักตัวกลัวตาย และไม่ได้เป็นคนกล้าหาญที่จะยืนหยัดในแนวคิดของตัวเองไปจนสุดขอบเลยแม้แต่นิด นี่จึงถือว่าเป็นตัวละครนักการเมืองนิสัยยอดแย่ในภาพยนตร์ยุคหลังๆ ที่ตีความผู้นำที่ล้มเหลวออกมาได้ชัดเจนมากๆ และสามารถสะท้อนเรื่องราวไปถึงสังคมในโลกของความเป็นจริงได้ดีเลยทีเดียว
Mister Creedy? Disgusting.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของตัวละครนักการเมืองแย่ๆในโลกภาพยนตร์ที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวละครก็ล้วนเป็นภาพสะท้อนชั้นดี ที่เราสามารถเอามาเปรียบเทียบกับสถานการณ์สังคมในหลายๆประเทศได้แบบไม่ยาก แถมเรายังเห็นได้เลยว่าหากสังคมของเรามีนักการเมืองแบบนี้ทำงานอยู่จริงๆ ปัญหาและความหายนะก็คงจะมาเยือนประเทศชาติแบบที่เกิดในภาพยนตร์ได้ไม่ยากแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีตัวละครนักการเมืองแย่ๆในภาพยนตร์ดังตัวไหนนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ